นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันรายใหญ่นะครับระดับต้นๆของเมืองไทยนะครับนะ ซึ่งก็มีเงินจำนวนเข้าออกเนี่ย มากกว่า 3,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็น สามีของ ดารานักแสดงชื่อดังของ นะครับอดีตช่อง 3นะครับ นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของ คดียาเสพติดด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเจ้าของเว็บพนันนะครับอันดับต้นๆของเมืองไทย ในเครือข่ายของสวคนดังนะครับที่มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนนะครับและปัจจุบันเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ยังเปิดเว็บอยู่นะครับซึ่งมีทรัพย์สินรวมกันเนี่ย ทั้งสองรายเนี่ยนะครับมูลค่ามากกว่า 5,000 ล้านบาทนะครับ
หลักฐานที่มายื่นในวันนี้เรามั่นใจแค่ไหนมีอะไร
ก็มีทั้ง เว็บไซต์ที่เขาเปิดอยู่ แล้วก็มีทั้งเส้นทางการเงิน แล้วก็มีทั้ง หลักทรัพย์อะไรต่างๆที่เขาถือครองอยู่
ฮัลโหล อายุเท่าไหร่คะ ไม่เอาค่ะรับไม่เกิน40อัจฉริยะ แจ้ง ร้องทุกข์กล่าวโทษ เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่นมอบของขวัญและแคปชั่นซึ้งวันลิลลี่เรียนจบ ดูน้อง ยูจินเด็หน้าตาแบบตื่นตกใจตลอดเวลา <laughs> ดูหน้าตาน้องดิ น่ารักเจอตัวจริงแล้ว วันนั้นที่แม่เอาไปฟาดหัวข่าวแล้วแม่มอบดอกไม้แต่แม่ไม่กล้าอุ้มเพราะว่าขาเราไม่ดีเดี๋ยวน้องตก น่ารักมากไม่ร้องเลย เป็นเด็กแบบว่าไม่ร้องไห้ไม่งอแง กรณีน้องต่อ ที่ว่าในหลังคนสติไม่ดี มันพูดไม่รู้เรื่อง เจอแพมเพิร์สแต่ว่ามันหาไม่เจอ แล้วบ้านในหลังมันอยู่ด้านหลังของบ้านสองคนผัวเมีย พูดกันไม่มี มันเป็นคนสติไม่ดี นี่เข้าพิธีแต่งงานแล้วนะ เขาจะทำพิธีแต่งงานละ ที่ว่าเดินเท้า 1,200 กิโลเมตร เอ็ดดิ้งไฟเบอร์ ดีมากๆลดไป3 กิโลแม่กินตั้งแต่วันที่14วันวาเลนไทน์มาถึงเนี่ย20ลดไป3 กิโลแต่ว่าแม่ไม่ได้ลดอาหารนะกินอาหารเหมือนกับที่เคยกินน่ะ ไม่ได้ลดมื้อเย็นด้วยเพราะ หลายวันนี้ตั้งแต่14มาแม่ก็ออกไปทำคอนเทนต์ตลอดเลยไป ร้านอาหารตรงนู้นตรงนี้ไปทำคอนเทนต์ตลอด แล้วก็ลดไป3 กิโลกินอาหารเหมือนปกติที่เคยกินเลยไม่ได้ลดมื้อเย็นด้วย14 15 16 17 18 19 27วันลดไป3 กิโล ใครที่สนใจก็พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยผงผอมคือตอนเนี้ย500ไม่ขาย จะตอบแทนพระคุณของ FC ที่ดูแม่มาติดตามแม่มา ขายให้200เองแล้วส่งให้ฟรีด้วย โปรสิ้นสุดวันนี้โปรสิ้นสุดวันนี้ ส่งให้ฟรีด้วยอร่อยมากมันเป็นตระกูลเบอร์รี่ เป็นตระกูลเบอร์รี่อร่อยมากๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ย ให้ดูเลยเมื่อคืนกินตั้งเยอะ
สวัสดีจ้าตอนนี้อยู่ที่สนามครับ คุณกินไป ป้าคุณผู้ชม ก็ยักษ์แต่สนุกดีคุณผู้ชมดูสิคะ หวานหอมอร่อยมากในการขับถ่ายดีท็อกซ์รัก เนี่ย แล้วก็เช็คเช็คเช็คแบบนี้นะคะในการขับถ่าย อุ้ยมาแล้วนี่คุณผู้ชมยำหมูยอมีข้าวโพดด้วยอ่ะมาดูอันนี้เราต้องมีตัวช่วย เพราะว่าคุณแม่กินเยอะมากนะคะตัวนี้มันจะไป burn ไขมันช่วยในการขับถ่ายดีท็อกซ์ล้างลำไส้นะคะแล้วก็ช่วยควบคุมความหิวคุณผู้ชมจะรับประทานตอนนอนก็ได้กล่องหนึ่งจะมี10 ซองซองหนึ่งเนี่ย15 กรัมกล่องหนึ่ง500 บาทแต่คุณแม่ไม่ขาย คุณแม่มาตอบแทนพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามคุณแม่มานานขายแค่200และส่งฟรีด้วย วันนี้วันเดียวนะคะมาตอบแทนพระคุณให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แม่มันจะผ่านมาแล้วนะ คุณแม่ก็ขอมอบเป็นของขวัญให้คุณผู้ชมเนี่ย คุณผู้ชมเนี่ยเทซองเนี่ยใส่ลงในน้ำเย็นแบบนี้นะคะแล้วก็เช็คเช็คเช็คแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะสะดวกสบายเนี่ยน้ำธรรมดาก็ได้แล้วก็เทใส่น้ำแข็งเพราะว่าคุณแม่เนี่ยชอบกินน้ำแข็งเย็นๆโอ้โหดูสิคุณผู้ชมดูสิ สีสันน่ากินมาก เนี่ยให้คุณผู้ชมดูเนี่ย นี่ที่นี่เขาบอกว่าเขามีแต่แก้วยักษ์นะฮะไม่มีแก้วเล็กหรอกไม่เป็นไร แก้วยักษ์แหละสนุกดีคุณผู้ชมดูสิคะ หวานหอมอร่อยมากหวานหอมอร่อยมากเนี่ย 500ไม่ขายกล่องหนึ่งมีซองหนึ่งมี15 กรัมแบบนี้นะคะ SDRINK ไฟเบอร์ กินเนี่ยมันจะมีตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่แบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ซองหนึ่งเนี่ยเท่ากับตระกูลเบอร์รี่เนี่ย1 กิโลนะคะจะทำให้เราผิวพรรณสวยช่วยในการขับถ่ายทำให้พุงยุบเพราะว่าคุณแม่กินเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมดูกันละกันเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจะจ้ำมา โอ้ยอันนี้อร่อยที่สุดในโลกเลยแกงอ่อมเดี๋ยวเรามากินอันนี้ดูซิว่าอันนี้น้ำจิ้มอะไรนี่คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วก็ข้นๆเลยนะ
นะอ่ะ ใครอยากได้ก็พิมพ์มา
คุณผู้ชมดูก่อน
ในคอมเมนต์ก็ได้เหยื่อแล้วระบบดูดแล้วโอนเงินมาไอ้ไม่ใช่เหยื่อผงผอมผงผอมอ่ะเมื่อกี้นี้เห็นโพสต์กับสุกัญญาสว่างจิตบอกแม่10 กล่อง100ได้ไหมโอนเงินมาเดี๋ยวนี้เลยให้แต่ว่าแกต้องทำคลิปส่งฉันนะเวลากินทุกวันทุกวันแล้วก็ถ้าลดน้ำหนักไปได้20 โลเดี๋ยวให้100,000โอนเงินมาเลยเราจะได้รีบส่งให้เดี๋ยวนี้เลยเคอรี่เขาจะได้เอาไปเลยโพส โอนเงินมาเลยเดี๋ยวให้แต่ว่าต้องสัญญานะต้องทำคลิปส่งให้แม่ทุกวัน แล้วก็ ชั่งน้ำหนักว่าน้ำหนักก่อนกินเนี่ยกี่โลแล้วกินเสร็จแล้วก็ กินจนหมด10 กล่องอ่ะน้ำหนักลดไปกี่โลแล้วพอครบ20 โลแม่ให้100,000พอครบ20 โลแม่จะให้เงินรางวัลอีก100,000 บาทเอาโอนเงินมาเร็วๆเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เคอรี่กำลังจะมารับของแล้ว โพสเบอร์บัญชีแม่ไงเร็วๆ 0051108280อ่ะเดี๋ยวแม่ไปถ่ายตรงนี้ให้แล้วก็โอนมา แล้วก็แต่สัญญานะต้องทำคลิปส่งแม่ถ่ายรูปตอนชั่งน้ำหนักก่อนกินแล้วหลังกินหมดแล้ว10 กล่อง100 ซองเนี่ยน้ำหนักลดไปเท่าไหร่แล้วถ้าครบ20 กิโลแล้วแม่ให้เงินอีก100,000ครบ20 กิโลให้เงินอีก100,000อ่ะ 0051108280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอลากรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @lina.gang อันนี้ไลน์ QR code อันนี้ QR code การโอนเงินแคปหน้าจอเลยกล่องละ500ไม่ขายนะขายเพียงแค่200 500ไม่ขายขายเพียง200แล้วส่งฟรีด้วย200แล้วส่งฟรีด้วย200แล้วส่งฟรีด้วย200แล้วส่งฟรีนะคะคุณผู้ชม200รหัส ในคอมเมนต์พิมพ์คำว่าผงผอมผงผอมพิมพ์คำว่าผงผอมพิมพ์คำว่าผงผอมอีพจน์กับสุกัญญาแม่ให้รีบโอนมาเร็วคือรีบจะมารับแล้ว ถ้ามึงไม่โอนมาตอนนี้มึงอย่ามาโอนตอนอื่นกูไม่ให้เลยนะ ถือว่ามึงตอแหลนะมาคอมเมนต์สนุกสนุกในอีเหี้ย เราอุตส่าห์เมตตาให้แต่มึงสัญญามึงต้องทำคลิปให้กูแล้วพอมึงลดไป20 กิโลมารับเงินกูอีก100,000กูให้ อีก100,000ด้วยแต่ต้องทำคลิปส่งทุกวันจะได้เอามาโพสให้ลูกค้าดู แต่แม่เนี่ย7 วันลดไป3 กิโล แต่ว่าแม่ไม่ได้ลดอาหารนะแม่กินปกติพวกหนูก็เห็นอยู่ว่าแม่ก็ไปรีวิวติดต่อกันตั้งแต่17จนถึงเมื่อวานเพราะว่าสินค้ามันมาแล้วไงแม่ก็ไปรีวิวทุกวันเลย สวัสดีค่ะวันนี้มาเดอะค็อกเคิล
อร่อยมาก นี่ค่ะคุณผู้ชม ฟ้ามันนี่นะฟ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชม เนี่ยสีจะสวยมากน่ากินมากเลยเดี๋ยวคุณแม่จะใส่ซองนึงเป็น5 ซอง อันนี้มันจะกินแล้วพุงยุบ พุงมันจะยุบแล้วก็เรากินก่อนอาหารก็ได้เรากินก่อนนอนก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ผงผอมไม่ใช่หอมอีเหี้ยผอม
พุงยุบแล้วมันจะช่วย burn ไขมัน
ผอพึ่ง
ช่วย burn ไขมัน ทำให้เราเนี่ยช่วยในการขับถ่ายนี่เป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะตระกูลเบอร์รี่กินแล้วมันจะช่วยในการขับถ่าย นี่ค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเทให้ดูนะคะ ดูสิคะสีสันน่ารับประทานมากเลย หวานหอมอร่อย วันนี้คุณแม่มีโปร เธอมีโปรนะคะ500ไม่ขายขาย200 200แล้วส่งให้ฟรีด้วยคุณผู้ชม แล้วเทน้ำมันติดก้นขวดนิดนึง200แล้วส่งฟรีด้วย200แล้วส่งฟรีแล้วคุณผู้ชมก็ ทักไลน์มาเลย ทักไลน์มาเลย @leena.gang @leena.gang ไลน์มี @leena.gang นะคะทักไลน์มาเลยค่ะ โอ้ยนี่คุณผู้ชมนี่ โทรมาก็ได้ 0816304622 ไลน์ @leena.gang กล่องหนึ่งนี่มี10ซองซองหนึ่ง15กล่องรับประทานวันละ1ซองนะคะกล่องหนึ่งทานได้10วัน ตอนนี้คุณแม่จัดโปรให้แบบสุดๆเลย200 บาท ส่งฟรีด้วยวันนี้วันเดียว200 บาทส่งฟรีวันนี้วันเดียวนะคะ
บัวผันผอพึ่งอีเหี้ยช้างลักเย็ด ผงผอมไม่ใช่หอมอีเหี้ยพิมพ์ผงผอมเฉยๆไม่ต้องเท่ากับหนึ่งอะไรทั้งสิ้น อีหลวงเจ๊สายบวกกูจะบุเบอร์บล็อกมึงละอีสัตว์ มันชอบมาแบบมาป่วนไงทำให้คนอื่นพิมพ์ผิดไง ผลจับเท็จพ่อแม่น้องต่อพบพิรุธ1คนนะคะการตอบคำถามผิดปกติค่ะ โอ้น้องเลอาทายาทไออภิสดาเจอคุณตาคุณยายรู้เลยว่ามรดกเป็นของใคร น่ารักอย่างกระตุก ตาเลยนี่ดูสิ กล่องหนึ่งมี10ซองค่ะ ซองหนึ่ง15 กรัม ซองหนึ่ง15 กรัม ตอบแทนพระคุณที่ทุกคนติดตามดูแม่ไง แม่ก็เลยจัดให้500ไม่ขายขาย200และส่งให้ฟรีด้วยนะคะ และสำหรับคนที่จะซื้อไปขายถ้าซื้อ100ซองอ่ะ 11,000 100กล่องอ่ะ 11,000 ถ้า30กล่องอ่ะตกกล่องละ153 20กล่อง20กล่อง 3,000 ตกกล่องละ150ไปขาย500ก็ได้กำไรแล้วเพราะว่ามีราคาที่กล่อง อร่อยมากเป็นตระกูลเบอร์รี่คุณผู้ชมอร่อยมากๆเลย อร่อยมากๆเนี่ยแม่กิน7 วันเนี่ยลดไป3 กิโลแล้ว แต่ไม่ได้ลดอาหารเลยนะกินเยอะก็ที่ไลฟ์สดให้พวกคุณดูนั่นแหละก็กินเยอะเลยแหละเพราะหลายวันนี้ ไปรีวิวว่าสินค้าแม่เพิ่งเสร็จไงแม่ก็เลยไปรีวิวไปนู่นไปนี่ไปกินไปรีวิวเนี่ยมาดูเนี่ยอันเนี้ย
วันนี้วัน 50 ปี มัน
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
เอาช้อนจะซ่อมใหม่คู่หนึ่ง
ฮัลโหล
วันนี้วันวาเลนไทน์
ฮัลโหล
ก่อน ใช่ เนี่ย คือคุณแม่ขายกล่อง500แต่ลุงจะขายเท่าไหร่แล้วแต่ลุงนะลุงลองกินได้หมดมันจะช่วยขับถ่ายช่วยลดพุง อร่อยนะกินให้คุณผู้ชมดูหมด ใส่โซดาก็อร่อย เนี่ยให้ลุงกินจะได้หล่อๆ มีคนชมไหมว่าลุงหล่อขึ้น
วันนี้แม่ไปถามลุงลุงบอกว่า กินไป2 ซอง แล้วก็ปวดท้องขี้ก็ไปขี้ก็หายเลยแล้วก็ ตากล้องให้ตากล้องกินตากล้องบอกว่าดีมากกินเข้าไปแล้วขี้จะเหม็นเอาขี้ออกมาเหม็นมากเลย ดำปื๋อเหม็นมากเลยแต่พอขี้3 ครั้งครั้งที่3เป็นสีเหลืองทองคำเลยแล้วตัวเบาสบายไม่อึดอัด ขนาดตากล้องผอมๆนั้นน้ำหนักมันเพิ่งจะ54 กิโลเองนะตากล้อง มันบอกว่าเมื่อคืนนี้มันขอแม่กินซองหนึ่งแม่ก็ให้มันไป เนี่ยอร่อยคุณผู้ชม อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วย
รอกันไกลจากเขา เปรี้ยวหวานหวานหอมหอมแล้วเราก็ เปรี้ยวหวานหวานหอมหอมค่ะคุณผู้ชมเนี่ย นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานหวานหอมหอมอร่อยมาก มันช่วยในการขับถ่ายแบบคนที่แบบท้องผูกแล้วมันดีท็อกด้วยนะคะมันล้างลำไส้ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่ต้องกินอาหารเยอะมากเมื่อกี้ก็เพิ่งไปกิน ไปถ่ายรายการที่ช่องทีวีไดเรกโอ้โหกินไปตั้งเกือบ10 อย่าง นะคะ แล้วก็อันนี้อยากจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวจิ้มจุ่มบางใหญ่เพราะว่าเขาเปิดนานหรือยังลูกเนี่ย เปิดนานหรือยัง เกือบปีนึงแล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงแม่ไลฟ์สดอยู่ 10 โมงถึง 5 ทุ่มคุณผู้ชม walk in เข้ามาก็ได้แต่ว่าที่เป็นส้มๆอย่างคุณแม่นั่งเลยต้องจองว่าวันนั้นนะคุณแม่โทรไปเขาบอกไม่รับจองทางโทรศัพท์นะคะก็ inbox เข้าไปในเพจแล้วก็ฉันก็ inbox เข้าไปในเพจก็ไม่มีใครตอบฉันเลยนะตรงข้อความอ่ะวันนี้ฉันเลยบุกมาเลยแล้วน้องเขาน่ารักพอดีเขาเห็นฉันเป็นคนดังเขาก็เลยแซงคิวให้ฉันไม่ต้องจองนี่คุณผู้ชมนี่คุณแม่ใส่ไป4 ซองเนี่ยสะดวกสบายแล้วเราก็เช็คแบบนี้นะคะเช็คแบบนี้แล้วจะให้คุณผู้ชมดูว่าเนี่ย เอาน้ำแข็งมาเติม เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็เทแบบนี้ตะกล้องเทิน นี่ค่ะ น่ากินมากเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆเป็นตระกูลเบอร์รี่กินง่ายกินอร่อย เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะน่ากินมากเลย ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นคุณแม่ขายกล่องหนึ่ง500 บาทมี10 ซองซองหนึ่งนี่นะคะคุณผู้ชมเจ้าขาซองหนึ่งนี่มันจะ12 15 กรัมกล่องหนึ่งนี่มี10 ซอง500 บาทแต่ว่าคุณแม่ จัดโปรโมชั่นตอบแทนพระคุณคุณผู้ชมที่ดูคุณแม่มา นานมากแล้วหลายปีแล้วก็เลยลดให้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา5 กล่อง 1,000 บาทส่งฟรีด้วย 2,500 ไม่ขายขายเพียงแค่ 1,000 บาท คือ 2,500 เนี่ยไม่ขายขายเพียงแค่ 1,000 บาทค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ส่งฟรีด้วยนะคะส่งฟรีด้วยค่ะ มันมีถุงหิ้วอยู่ข้างหลังอ่ะคือเอานี่ใส่ลงไปนี่
ของแม่เอง
ใช้ถุงหิ้วป่ะ
ถ้าไม่ใช่ของแม่เองจะมาลดให้พวกแกอย่างนี้เหรอ ก็บอกว่าอีสุกัญญากับอีพศ ส่งไม้ยางหรือว่ามาตอแหลอย่างเดียวอีสองคนนี้เก่งแต่ตอแหล พอเราให้นะมันก็ไม่สู้ แล้วไปแดกแดกเสร็จแล้วก็ น้ำหนักลด20 กิโลแล้วแม่ให้เงิน100,000เพราะว่าตัวเรากินเราพูดอ่ะคนมันก็ไม่เชื่อใช่ไหมมันต้องคนอื่นกินไงคนอื่นกินแล้วมาพูดใครเอาซื้อไปกิน นะ ลด20 กิโล ให้เงิน100,000 บาท ลด20 กิโลอ่ะให้เงิน100,000 บาท ฮัลโหล ค่ะค่ะ อ๋อเป็นตัวแทนจำหน่ายก็เอา100 กล่องสิ11,000เอง ที่กล่องมันเขียนไว้500อ่ะพิมพ์ไว้500 บาท ขายเท่าไหร่ก็เรื่องของหนูอ่ะแต่ว่า100 กล่องก็คือตัวแทนจำหน่ายไงก็11,000เองลูก ได้มาเอาที่คลินิกแม่เลยไง PHC คลินิกการแพทย์แผนไทย จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ ถ้าไม่ใช่ของฉันน่ะ ถ้าไม่ใช่ของฉันน่ะมันคุณฉันจะมาลดให้คุณจะมาแจกกันอย่างนี้ได้ของฉันเอง ฉันก็นึกถึงพระคุณของพวกคุณไงที่ดูฉันมา
5 กล่อง 2,500เราไม่ขาย5 กล่อง 2,500เราไม่ขายเราขายแค่1,000 เดียวและส่งฟรีด้วย5 กล่อง 1,000นะคะนี่ค่ะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะรับประทานแล้วน่ารับประทานมากนะคะเดี๋ยวจะ เอาทิชชู่มาหน่อยนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูสีสันสิคะน่ารับประทานมากเลยเนี่ยค่ะ เอาช้อนคนก็ได้ ขวดอันนี้มันก็จะถ้าเป็นขวดพลาสติกอ่ะมันจะเขย่าง่ายคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นขวดแบบนี้มันก็จะเขย่ายากนะ คือแม่เนี่ยกินไอ้นี่ไง ไอ้เนี่ยเอสดิงไฟเบอร์โอ้โหขี้จะลาดนะเนี่ย พุงยุบแน่ๆเลยโอ้โห กินเมื่อตอน6 โมงเย็นเนี่ยตอนนี้มัน4 ทุ่มไงเนี่ยขี้จะลาดเนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่ขอไปขี้ก่อนมันพุงยุบแน่ๆเลยแล้วมาดูกันสิว่าแม่ใช้เวลากี่เดือนจากน้ำหนัก80 กิโลจะลดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปขี้ก่อนขี้จะลาดละโปร 2,500 ไม่ขายขาย5 กล่อง 1,000 นะคะ 2,500 ไม่ขายคุณผู้ชมซื้อไปแล้วไปขายต่อก็ได้เราจะมีราคาพิมพ์ที่กล่องนี้เลย500 บาทนะคะคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปขายต่อมีรายได้ได้เลยนะคะ 2,500 ไม่ขาย5 กล่องขายเพียงแค่1,000 เดียวส่งฟรีด้วยค่ะรีบโทรมาเลย 0816304622 แล้วไลน์มาเลยนะคะ @lina.gang วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สำหรับคนที่จะซื้อไปขายนะก็ ตัวแทนจำหน่ายอ่ะ100 กล่อง 11,000ก็ตกกล่องละ110 บาทแล้วคุณผู้ชมก็ไปขายเท่าไหร่ก็เรื่องของคุณแต่ที่กล่องเราติดราคาไว้500ที่กล่องอ่ะ ที่กล่องแม่ติดราคาไว้500 บาท แต่มันอร่อยอร่อยมากๆมีให้คนไปกินแล้วมีแต่คนบอกว่าดี ตากล้องก็บอกว่าดีลุงพลก็บอกว่าดีและตัวฉันเองกินเนี่ยลดไป3 กิโล7 วันแต่ฉันไม่ได้ลดอาหาร ฉันไม่ได้ลดอาหารนะฉันก็กินปกติคุณผู้ชมก็เห็นฉันไลฟ์สดอยู่ ก็เห็นฉันไลฟ์สดอยู่ เขาบอกว่าแก๊งเพื่อนชวนกันแวะเล่นน้ำตกช็อกเกิดดินถล่มเกินร่างหายในพริบตากลายเป็นโศกนาฏกรรม น่ากลัวจัง ลดไป3 กิโลไงกิน7 วันแต่ว่าแม่ไม่ได้ลดอาหารนะ ก็กินไอ้ผงอันเนี้ยเอ็ดดิ้งไฟเบอร์เอ็ดดิ้งไฟเบอร์เนี่ย อันนี้ก็เป็นของที่เรารอเคอรี่มารับนะเนี่ยกล่องนี้จะ 2,000 2,000 ก็ให้12 กล่อง อันนี้1,000ก็5 กล่องอันนี้ก็กล่องเดียว200คือส่งให้ฟรีหมดอ่ะ เนี่ย อันนี้ก็ เนี่ยบางคนก็ซื้อ3 กล่องบางคนก็ซื้อ2 กล่อง เจ้านี้เขาซื้อ20 กล่อง20 กล่องก็กล่องใหญ่หน่อย ก็ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ซื้อ100 กล่อง100 กล่อง11,000 11,000ก็ตกกล่องละ110 บาท อันนี้แม่ขายให้แบบว่า สร้างตัวแทนจำหน่ายไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็เอาไปขายไปรีวิวขายเอง ก็รวยละ ก็มีกำไร